ปลาหมึกไหมล่ะ
อะไรก็เฮ้ย
เมี่ยงครับผมแบบก็ยังเมี่ยงปลาเผานั่นแหละ
สุกี้ป่ะ โอ้ปลาเผา
อูเสริมศักดิ์นี่พ่ออยากเป็นอัน เอียก็เขาเป็นยังไง
ต้นตำรับ
บ่แมน พ่อเป็นสปอนเซอร์ให้เด้อครับนี่
มันเอาคักบ่
มันเขาครับ
พี่ใส่กันวะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นโอ้ยผมบอกอย่าดีไปสิ
จำเป็นแก้วบุญได้นี่
แม่บอก
เผ็ดคัก
เพชรอีป่ะ
งามละบานเผ็ด
แต่ว่าเพชรกระแซบวะเพชรกระแซบอยู่
แซ่บอีหลี
แซบแซบ
มันเห็ด มันเป็นแก้วได้เลยนะ
พี่เอาเจ้า
โอ้ย
เผ็ดแต่แซ่บครับ
กินจน
นี่ไหนก็แซ่บเผ็ดกับเผ็ดอยู่หันละ
เผ็ดอีหลียอมรับว่ามันเห็ดเผ็ด ใช่แล้วเป็น
ไม่ห้องในกินน้ำกันเนาะ
มันสีนอตฮะ ลืมเบิ่งตัวนี้
เงียบแล้วไป
โอ้ยลืมหมอแบตคักแท้นี่ ขนาดเขามีองใหญ่ยังลืมหมอแบตอยู่
นี่เด้ไปแต่นี่ใหญ่
นี่ข่อยก็ได้เด้อ
คนก็บ่ควรแต่ เต่ากูก็บ่ควร
มันเรียบร้อยวะ
ก่อนก็ได้
โอ้ยกูให้กูเบิ่งเต่าก่อนดอกเว้ย
โอ้
เต่ากูบ่ควรแต่นี่นี่ เป็นยังไง
เราพุ่มเราเป็นคนออกทานได้ครับช่วง
มันยังสงสัยอยู่เลยนี่ มันควรบ่มาหาคนแม่
ตั้งแต่ เพิ่นแจ้งหอเขามาให้
ได้ไหม ในการนี้วะ
หาโทรศัพท์ก่อน
น้ำ
โทรศัพท์อยู่
นัวแซม
เห็นไหม
เต่ากูบ่ควรว่ะ สงสัยเลย หาโทรศัพท์ก่อน
นี่ไงฮะ
ใส่กับกระเทียมครับเมี่ยงก้อยปลาหมึกสายบัวครับผมเมนูมึง
ครับ แก้ม
แก้มทันดีเลย
งานตลอดเลย ว่าทัดจากไหนของพริก <coughs> 20 บาทโตใส่ไป15 บาทคุณเนาะ
ก็ยังหลายเลย ร้อนเป็นน้ำพริกคือครับ
เป็นน้ำพริกเนาะ
ว่า ไม่ได้ใส่หลายเลย
นี่บักพริกนี่เป็นเหตุได้นี่สังเกตได้เลย นี่บักพริกอันนี้นี่ สุดยอดนี่
อันนี้เขียว
บ่เป็นหยังนี่ นี่บนลายแรงทอดบักพริกอันนี้ อันนี้เขาเรียกบักพริกบ้านเฮาบ่เนอะ แม่นบ่
แม่น พริกเป็น
เนาะ
บ้านเฮาบ้าน
ปลูกเองเนาะ
ก็อีกหน่วยหน่อยมันจะเป็นพริกขี้หนู
พริกขี้หนู ปลูกคนละห้องพริก
แต่ผมเหมือนท่านนี่ ซื่อๆอยู่ครับ
โอ้ มืดกัดเอาไว้ ซื่อๆวะนี่
ไอ้พวกมึงเบิ่งให้ผมนะเห็นบ่ต้องเห็นบ่
ในการอยู่นี่ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวเอาเนี้ยไปเมียงก่อนสิ
นี่มามีปลาครับ โอ้ นี่บักพริกนี่มันต่างกันนะครับสองอย่างนี่แต่ว่าพริกนี่เผ็ดกว่าหมูนี่ แต่ลองซิมบ่ได้ครับ
โอ้บ่ซิมมาใหม่เด้อซิมอีกนี่
กับกระเทียมผมเลยเผ็ดเผ็ดตื้มกันครับผม
พอดี
ฮะ
มึงจะปิดเตาบ่ได้
โอ้ปิดเตาพี่น้องเดี๋ยวผมมาก่อนนะ โอ้สุดยอดมื้อนี้เรากินแซ่บๆนี่ครับปลา เดี๋ยวลองซิพี่น้องเพิ่นก่อน
แค่วิธีปลา
ครับ
ปลาเนื้อหวานครับผม
ปลาไข่เฮ้ย ปลาไข่เดี๋ยวห้องกินไข่ดีกว่า
เล็กน้อยหนาแรงพันศาสตร์ครับงุ่มกินสดๆเลยครับโอ้แม่นก้อยสดๆครับผม
โอ้ยกินสดๆหันบ่มีประกอบ
นี่ครับ
เห็นซุ้มผู้เฒ่ากินไม่เอาเฮ็ดในการเด้อ
แมน
หัวปู
กัดแล้วบ่เฮ้ย
เดี๋ยวทุบทุบแล้วน้ำบักน้ำหวด
มันแม่นอีเนาะแต่เก่า
บีบน้ำบักน้ำหวดไหม
ไว้หัวปูน้ำก้นเนาะเขาเจ้าไปงมมันเขาเจ้าอันเป็นไงอัน ว่าอันปลาเขาซอยเห็นปูน้ำก้นเนาะ แต่ว่าต้องมีประกอบเลยเขาเจ้าว่า
เดี๋ยวสิตำแจ่วเด้อ
เอาเขาเจ้ากัดหัวกินในน้ำเลยหุย หัวมันสิปูในน้ำเลย
ไอ้พวกผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเก่าเขาเจ้ากินโอ้ยหมดปวด เขาเจ้าก็ย่านเพื่อนนะว่าชั่วโมงนี้
ไปฮอดได้ ถ่ายคลิปของเจ้าเหรอผู้เฒ่านะ ทุบอยู่ดีครับ แล้วสิตำถั่วแจ่วเด้อ
แหน่
แจ่ว
เอา
คุยเรื่องกันเที่ยงเนื้อนี่ไหมเที่ยงจุเนื้อนี่ไหม
อืม
ปลาซุ้มปลาขาวกับทุบเลี้ยงไปต่างหากไปอยากกินตัวใดกับ เขาก็เอา ทุบเบิดตัวแล้วเขาเอาน้ำบักนาวหวด เดี๋ยวสิ
กินปลา
เก็บพุทธโต
นะครับ มันดีอ่ะ
โอ้กินแล้วแซ่บครับ เดี๋ยวไปหาไรด่างกินพวก
มันกินเป็นได้กันนี่
เบาใช้บ้านรุ่นเดอะนะ เลยไปพอดีไปถึงจังหวะพอดีครับ
โอ้เสียเปรียบว่ะว่าได้เปิดอะไรวันใครนี่
ไก่กันคือ
เออโอ้ย
ว่าได้กินซ้ำ นี่กันนะกับใส่หัวกันนะ
ให้ก่อนอยู่ครับก้อยปลาหมึกใส่ สายบัว
แมน
ก้อยหนวดปลาหมึกเนี่ย
ครับ
เริ่มอาการเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ เริ่ม
มันเริ่มสิเมาบ่
บ่แล้ว บ่มันตั้งฮ้อน รีมือนี่
ว้ยอาบน้ำสองเทื่อเนาะมื้อนี้ครับ
เริ่มสิหนาวอ่ะเอ๊ะ
เนาะ
เนี่ยข่อยบ่ออกจักเที่ยเนาะเรื่องนี้
บัดพยายามสิหนาว ก็หนาวอันช่วงตี 3ตี 4ตี 5ไป
ตี 2เริ่มหนาว
แต่ผมตื่นตี 3ผมได้หนาวพอดีนะ
เพราะว่าข่อยนอนตี 2 ชั่วโมงนะ
ว่า
ดูแลทัน
ตัวอย่าง ดูแลฮอดคนพุ่นล่ะ
ก็บ่เอาลูกปลามันมาปิ้งกัน
เอาเฮ้ยยอมแพ้เลยตัวนี้
แม่นบ่
ตัวนี้เก่งอีหลี บ่เห็นตัวมันจักเทื่อ
เพราะว่าเจียวบ่วงไปดักอยู่ ขวดเป็นแปวอยู่ซื่ออันคู่ใหญ่
โอ้บ่วงมาให้นี่เด้อ
โอ้อยู่ในรถน่ะลวด
ว่าสิเฮ็ด
โชว์พี่น้องกันนะครับเด้อ
เข้ากันนะกับปลาขาว
โอ้เสียงยำเลย
เข้ากัน
เอาพอเข้ากันนำมาเนี่ย ปลาคุณลามครับ
แบบคุณล่ามก้อยแซ่บ
ลาบเหนียวเนาะ ลาบเหนียว
ครับ
แล้วผมอยากเหนียวสู้กินทุกมื้อ กินมื้อ
เอามือหัด <coughs> จอดได้ไปรถเดี๋ยวค่อยซื้อผักมา
อร่อยมากเลย
ซื้อผักมาให้หนูกบเลย
แมนผักนี่ผมจะเอาโอ้ย
ผักเพียวมานำ
ผมกินได้เสื้อ ผมกินได้เสื้อเนี่ยถามผมรถ
ลาบเหนียว
เหมือนในคลิปผมเลย ถ้าผักบุครบมันผมกินซ้ำ อันนี้ผมหามังมะละไว้ได้สิตัวมือนี่
น้ำเยอะ
มังมะละนี่
ว่าสิปลูกอยู่
นี่
เนี่ย
หาให้หยัง
บ่มันต้องดิบๆเลยครับดิบๆเลยยำกว้าคว้าเลย
อยู่เฮียนมัน
แล้วสิปลูกอยู่
โอ้
หาตลาด
มะละใหญ่เลย
เออทั้งใหญ่ทั้งน้อยครับ
มะละน้อยไปเอามันเฮาเต็มอันหน้าบ้านเฮาอยู่นี่
บ่เผ็ดครับบ่เผ็ด
พี่ไข่มันพี่
ไข่
ไข่มัน
โอ้บ่าวผมเจอไข่แล้วบาดเลย
พี่ไข่มัน
ผู้ตึกครับได้กินเลยผู้ตึก
โอ้อยู่เด้ไข่ก็เด้
โอ้ยเอาแม่
โอ้ยอยู่ข้างในอยู่นู่นไข่มัน
เฮ้ย
เนี่ย
กูว่าอยู่เปิดได้กูไม่ได้เดี๋ยวว่า
โอ้ยเจ้าแก้วเริ่ม
โอ้ขอพูดอะไรเพื่อน โอ้
อะไรเขาเอิ้นดินทรายเต็ม โอ้ยซ้อนซ้อนเอาเลย
มันสุกอยู่เด้อเฮ้ยมันจุกกักล่ะ
หวานอยู่แล้ว นี่
มันจุกกักปอด
เอา
ละ
ซิมไข่ครับซิมไข่
น้ำมัน เฮ็ดแจ่วพอดีเด้แจ่วกินกับปลาพอดีเด้
ข่อยหวานจำแก้วเลยอ่ะ
แจ่วกับปลา
จงไว้หมูเกี๊ยวเนี่ย เอาเลยไป นี่กายครับ ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวมีมื้อหน้าเดี๋ยวสิเฮ็ดอาหารไทยเนาะอาหารไทยกินกัน
กินได้อยู่แต่ว่าสองจานเด้อ
ฮะ
ให้เขาเจ้าต้องหุงเพื่อมาหลายๆ
นี่ <coughs> บ่ข้าวหงเอาแบบหม้อนี่ไหม
เออหม้อ
หม้อนี่อันหม้อนี่
ต้มเฮานี่ไหม
หม้อนี่หม้อต้มเฮานี่แหละ
โอ้กินหม้อใดก็ได้ ก็จะเอาเป็นเขา
เอาบ้านๆเฮาเลยเนาะ
เขากินเขามันบ่ได้เอาแม่
แม่น
เราบ่ไปใช้ง่ายดอกในปีนี้โอ้ได้เดือนนี่
โอ้โหเราสิไปใส่
แล้วเจ็ดแบบ
บ่แล้ว
ตัวเฮิกได้นี่
อาหารแบบ
เรา
อันนี้ตัวเฮิกนี่
นะ
เราค่าเอาทานเนี่ย ดาวพุ่มบ่ะ
สี่มื้อ
ขอบคุณหลายครับที่ติดตามกับเพื่อนกับบ่าวภูมิบ่าวพันธุ์พื้นเมืองพอกันไหมครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นะครับผม
ยังไปตัด